สวัสดีครับ EP นี้นะครับก็จะมาว่าด้วยเรื่องของการ Save Material แล้วก็การเรียก Material สำเร็จรูปต่างๆ มาใช้งานนะครับสำหรับตัว V-Ray นะ อันดับแรกเนี่ยก็คือเปิดหน้า Material ขึ้นมานะครับ ก็คือ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้เนี่ย วิธีใช้งานพวก Material สำเร็จรูปต่างๆเนี่ยก็คือ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น V-Ray ก่อนนะ โอเค เราสามารถเรียก Material สำเร็จรูปหรือว่า Material ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยเราสามารถเซฟ แล้วก็เซตไว้ได้ เขาจะเรียกว่า ตัว Material Library นะครับ ก็คือ เวลาเรากดตัวเนี้ยที่เป็นรูปเนี้ย get material เนี่ยขึ้นมา มันก็จะสามารถเรียก material ที่เราเซตเอาไว้ ขึ้นมาใช้ได้ อย่างเช่นตัวนี้ all material เนี่ยก็คือว่าเป็น material ที่ผมผสมไว้ แล้วก็เซฟเก็บไว้ใช้ ส่วนตัวนะครับ ก็คือใช้บ่อยๆนี่แหละ อย่างเช่นตัวนี้ tile floor เนี่ยก็คือ จะเป็น material พื้นกระเบื้อง อย่างนี้ อย่างเช่น material white semi gloss black semi gloss งี้ก็คือพวกสีพ่นสีขาวสีดำต่างๆ แล้วก็บางทีถ้าเราอยากได้สีอื่นผมก็แค่เอามาเปลี่ยนสี อย่างเช่น mirror clear อันนี้ก็คือ กระจกใส แต่ว่ามันเห็นเป็นดำๆอย่างนี้แหละ แต่พอใส่ material เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นกระจกใส ลองใส่ให้ดูนะ เป็นกระจกใสเนี่ยก็คือเป็น material ที่ผมใช้บ่อยๆ หรือแม้แต่ white normal นี่คือแบบสีขาวปกติเนี่ย ขาวปกติ ก็คือพวกนี้ที่เราเซตไว้ หรือแม้แต่ metal metal นี่คือพวกสแตนเลสต่างๆ ก็เซฟเก็บไว้ใช้งาน อันไหนสวยๆอย่างเงี้ยผมก็เก็บไว้ใช้งาน เซฟเก็บไว้ใช้งานเป็นส่วนตัว แบบนี้นะครับ Material 2021 นี่ก็คือเซต ตัว พวกสแตนเลสทอง rose gold อลูมิเนียม แล้วก็กระจกสีชาทองสีดำอะไรต่างๆ อันนี้ก็คือพื้นไม้สำเร็จรูปที่ผมเซตไว้ใช้งาน ก็คือมันจะมีสีประมาณ3โทน3เฉดนี่แหละ ก็คือสีอ่อน สีเข้ม สีกลาง อะไรแบบนี้ ก็สามารถเรียกขึ้นมาใช้งานได้เลย ไม่ต้องมานั่งผสมใหม่ แบบนี้ครับ ก็ double click ขึ้นมา ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้ โอเค ทีนี้มาดูว่า พวกนี้เราสามารถเรียกมาใช้งานได้ไง อันนี้เดี๋ยวผมปิดไปก่อนเลยนะ ผม delete close ไปก่อนไม่ใช่ delete close โอเค มาถึงเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าต่างว่างๆ แบบนี้ใช่ไหม กดขึ้นมาก็จะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ผมจะมีการเซตตัว ที่เก็บ material ของผมไว้ก็คือ จะเป็น material folder material factory ก็คือ ตัวนี้ก็คืออย่างเช่น all material library เนี่ยก็คือจะเป็น พวกที่ผมใช้เก็บ พวก material ที่ผมชอบใช้บ่อยๆ ที่ผมคิดว่า เออมันโอเคนะ มันสวยนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเก็บไว้ใช้บ่อยๆ อย่างเช่นพวกลาย wallpaper หรือแม้แต่สีไม้ ลายไม้ที่คิดว่าใช้แล้วโอเค ก็ไม่ต้องไปนั่งหา ก็คือจะเก็บไว้ ใช้ส่วนตัวเลย ส่วนไฟล์พวกนี้ ก็คือไฟล์ที่เราจะเอามาใช้เปิด ใน 3D ของเรา ทีนี้วิธีเปิดก็คือ ให้เรามาที่ ตรงนี้ครับ ที่เป็นจุดตรงนี้เนี่ยที่ get material ตรงนี้นะ แล้วก็สามเหลี่ยมตรงนี้นะ material map browser เนี่ย แล้วก็เลือก open พอ open เสร็จปุ๊บก็ไปที่ที่เราเก็บไฟล์ของเรา นี่นะ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เปิด เนี่ยก็มาแล้วครับ มาแล้วนะ ก็ตัวนี้ถ้าเปิดก็คือเปิดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ได้ตลอดเลย ไม่ต้องมานั่งเปิดเปิดปิดปิดใหม่ อย่างตัวนี้มันเวลาเราเรียกเข้ามามันก็จะเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้ ถ้าเราอยากเห็นเป็น ใหญ่ๆเนี่ย เราก็เลือกที่คลิกขวา ตรงนี้ แล้วก็มา Display แล้วก็เลือก อยากได้ใหญ่หน่อยก็ Medium อย่างตัวนี้ผมไม่อยากดูปุ๊บ ผมก็เอาออก ให้โชว์เป็น text โชว์แค่ชื่ออย่างเงี้ย เป็นต้น อย่างเงี้ยนะครับ โอเค ไอ้3ตัวนี้คือเป็น material ที่ผมเซฟไว้ใช้งานเอง เซฟไว้ใช้งานเอง ทีนี้ถ้าเราอยากเซฟ Material ไว้ใช้งานของเราเองบ้างเราจะทำไงใช่ไหม ก็คือสมมุติเราผสม Material มาตัวหนึ่ง อันนี้นะครับสมมุติเป็นตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราว่าเราอยากเก็บไว้ใช้งานหน้าเนี่ย เราเซฟยังไง เราก็เลือกที่ตัวนี้ครับ เลือกที่ Material ที่เราจะเซฟใช่ไหม แล้วก็เลือกที่ Put to Library แล้วเราก็เลือก Library ที่เราจะเก็บ ทีนี้ก่อนอื่น ถ้าเรายังไม่มี Library อะไรของเราเลยเนี่ย เราต้องสร้าง Library ของเราขึ้นมาเองก่อน ก็คือให้เลือก New Material Library ตัวนี้ แล้วก็เลือกที่ Save แล้วเลือก New Material Library 2022 อย่างนี้นะ Test Save ไฟล์ตัวนี้ก็จะมาถูกเก็บไว้ นี่ เห็นไหมฮะ ก็จะมาถูกเก็บไว้ที่เราเซฟแล้ว ทีนี้เวลาเราจะเซฟปุ๊บ เราก็เลือก put to แล้วเราก็เลือก test ตั้งชื่อ material ตัวนี้ เสร็จเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วมันก็จะมาเก็บไว้นี่ เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าสมมุติคราวหน้าเราจะเอากลับไปใช้ที่บ้านที่นู่นที่นี่ที่ออฟฟิศหรือที่อะไรก็ตามเนี่ย เราก็แค่เซฟไฟล์นี้ไปด้วย แล้วเราก็ไปเปิดที่อีกเครื่องหนึ่งก็คือใช้วิธีเดียวกันก็คือ Open Material Library ก็ถือว่าใช้ได้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้เรารู้วิธีการสร้าง Library การเปิดการเซฟและ ทีนี้มาดู Material ที่น่าใช้งานที่ผมชอบใช้กันบ้าง เมื่อกี้ก็คือรีวิวไปให้ดูก็คือตัวพื้นใช่ไหมฮะ มันจะเป็นตัวนี้ ตัว Cycle Shader มันจะชื่อ Cycle Shader ตัวนี้นะครับ ที่ผมเก็บไว้นะ มันจะมีทั้งหมด จริงๆอ่ะ6 volume แต่ว่าเราไม่นับ 2 4 6 เพราะมันเป็น Metal Ray จริงๆอ่ะ เราใช้แค่ 1 3 5 ก็ได้ จริงๆอ่ะ volume ที่ใช้มากที่สุดก็คือ volume 1 เพราะว่ามันจะมีตัวไม้มาให้เนี่ยครับเนี่ยตัวอย่าง จริงๆมันมีพวกหนังกับคอนกรีตขัดมันด้วย แล้วก็มีพื้นกระเบื้องบางส่วน ที่เราเอามาใช้ได้ เนี่ยเขาก็จะมี map มาให้ กับ Library มาให้ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็มาเปิดได้เลย Open Material มาที่ Cycle Shader Volume 1 เลือก Material Library ตัวนี้ปุ๊บ ก็ใช้ W4 เนี่ยมาละ สมมุติผมจะเอาคอนกรีตด้วย ก็ไปที่เดิม ผิด นี่มาแล้วเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เอามาใช้งานได้เลย ทีนี้ บางคน ที่ Open Library เข้ามาแล้ว แล้วมันเป็นแมทเทาๆเนี่ย มันไม่มีลายไม้ขึ้นมาเนี่ย ให้เราทำการ configure user path ก่อนนะครับ เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยใช้งานโปรแกรม 3D มาก่อนเนี่ย เราไม่ได้ทำการตั้งค่าหา map เนี่ย มันจะหา material พวกลายไม้พวกอะไรพวกนี้ไม่เจอ วิธีการก็คือให้มาที่ Customize Configure User Path External File เห็นไหมครับ พวกนี้คือรายชื่อ Material ที่ผมได้ผ่านไว้ แล้วก็กด Add กด Add แล้วก็ไปที่ที่ตัวไฟล์ Library นั้นอยู่ สมมุติ ผมเซต Cycle Shader ใช่ไหม Volume 1 ปุ๊บ เลือกมาที่ Map นี่ครับ Map มันจะมีรูปใช่ไหมครับ ติ๊กสักรูปหนึ่ง แล้วก็กด Add Subpart ให้ติ๊กถูก Add Subpart เพื่อที่ว่ามันโปรแกรมมันจะได้อ่านทุกภาพที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ กด Use Path เป็นอันเสร็จสิ้นครับ โอเค ทีนี้ก็กลับมาที่เรื่องตรงนี้ว่าที่ผม set all material ไว้เนี่ย รูปพวกนี้ก็คือเป็นรูปที่ผมใช้งานผสม material สำเร็จรูปเอาไว้ ผมก็เลยต้องเก็บรูปไว้ด้วยไม่งั้นเนี่ย มันก็รูปมันก็จะ material รูปมันก็จะไม่ขึ้น ก็จะประมาณนี้ครับ เพราะนั้นเวลาใช้งานปุ๊บ ผมก็กด configure user path ไปเลย นี่ครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ใน library ของผมที่ผมใช้งานเนี่ยก็คือผมก็สามารถใช้งาน material ที่ผมได้เซฟเก็บไว้ได้ละ ถ้าสมมุติอนาคตมีการเซฟ material ตัวไหนเพิ่มเข้ามา ผมก็จะเอารูปมาใส่ไว้เพิ่ม ก็คือจะเป็น library ส่วนตัวที่ผมใช้งานในงานของผมส่วนตัวของผม ผมก็จะ set up ไว้ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นพวกโมเดลต่างๆที่ผมนำมาใช้งานบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าง Playroom นี่ก็คือจะเป็นเซต <coughs> พระพุทธรูป เซตพวกโต๊ะหมู่บูชาที่ผมใช้งานบ่อยๆ ไอ้111นี่จะเป็นวิวสวนต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือ ให้ใช้การ configure user ผ่าน material ทั้งหมดในนี้ด้วย เพราะต่อไป ถ้าสมมุติผมจะใช้แบบพวกวิวสวนหรือวิวต้นไม้ผมก็ ดึงเข้ามาในงานอื่นต่อไปผมก็ใช้งานได้เลย อันนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้นอกเรื่อง material นิดนึงนะ แต่มันเกี่ยวข้องกับการ configure user path ในการอ่าน material นี่ แต่เราก็ต้องลบพวกกล้องกับแสงออกนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ใช่ไหม ดีมันอาจจะติดมาด้วยกับซีน พวกนี้ก็คือจะเป็น บริเวณบ้านก็คือสวนรอบๆบ้าน ก็มาใส่ใช้งานประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้ วิวถ้าไม่ชอบก็ลบทิ้งเปลี่ยนก็ เวลาเรายิงมุมยิงอะไรเห็นมันก็จะเห็นเป็นกำลัวบ้านเห็นเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราไม่ configure user ผ่านมันเราเอา material เราเอาโมเดลเข้ามาเนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็นเทาๆ ไม่มีภาพ อะไรประมาณนี้ อ่ะโอเค ทีนี้จบเรื่อง library จบเรื่อง library แล้วนะครับ ก็คือจะหลักๆ ก็คือจะเป็นพวก material ที่เราเซฟไว้ใช้งานบ่อยๆ นะ แล้วก็ พวกสแตนเลสกระจกต่างๆ อันนี้คือผมทำอัปเดตไว้ของตัว Material 2021 ตัว Metal ก็คือตัวพวกสแตนเลสต่างๆ แล้วก็สอนสร้างตัว Library แล้วก็จะมี Material สำเร็จรูปก็คือจะตัวพื้นไม้กับ คอนกรีตของตัว Cycle Shader นะครับ ทีนี้จะมีทิปเล็กๆ น้อยๆ อีกนิดนึงก็คือในส่วนของ Material สำเร็จรูป ที่ผมนำมาใช้งานกับตัว มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะ เวลาเราใช้ปุ๊บ เราก็แค่ เลือกแล้วกด assign material มันก็จะมาอยู่ที่นี่ แล้วเราก็เอาไปใส่ในวัตถุได้ ทีนี้วิธีการลงใช้งานตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน3.2 3.2.0 นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวอื่นเนี่ยมันจะยังใช้งานกับ 2019 ไม่ได้ มันใช้งานได้กับเวอร์ชันเก่าๆ ทีนี้วิธีการเนี่ยก็คือว่าเรากดเข้ามาเนี่ยเราต้องลงโปรแกรมก่อนนะ อันนี้ผมลงไปแล้ว ก็คือเดี๋ยวผมลองลบให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวขอ ตัดวิดีโอก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ มาครับ ก่อนอื่นปิดตัว 3D ไปก่อนนะ ทีนี้ก็ดับเบิลคลิกไฟล์เข้ามาครับ ไปหาที่ที่เราลงโปรแกรมไว้ก็คือ Program Files Autodesk 3ds Max แค่นี้นะครับ แล้วก็ select folder install เสร็จแล้วครับ แล้วก็เข้าโปรแกรม อ่ะ ทีนี้ตอนแรกเนี่ยมาถึงเนี่ยมันจะยังไม่มีปุ่มเอาไว้ใช้งานใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องลงหาตัวปุ่มตัวที่เปิดใช้งานตัวโปรแกรมเมื่อกี้เข้ามาใช้ก่อน ก็เข้ามาไว้ก่อนก็คือเลือกที่ Customize เลือก Customize User Interface นะครับ ถึงมาที่ Toolbar ตัวนี้ก็คือผมเคยสอนสร้าง Toolbar สำหรับการใช้งานสคริปต์ไปแล้วเนาะ เลือกที่ตัว Main UI เนี่ยแหละครับ Category นะครับ ให้เลือกมาที่ ถ้าเราลงถูกต้องนะ มันจะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมาก็คือตัว Cycle Studio แล้วก็เลือกที่ปุ่ม VMPP ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็เอามาไว้เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถใช้งานได้ละ ถ้าเปิดมาเป็นอย่างนี้ก็คือเราลงถูกต้องนะครับ ก็จะมีหมวดอื่นหมวดต่างๆ ให้เราใช้งานที่ใช้บ่อยๆ ก็คือจะเป็น Metal นะครับ ที่เป็นพวกสแตนเลส แล้วก็จะมีอาจจะมีพวกใช้ Fabric บ้าง Fabric นี่จะเป็นพวกผ้าต่างๆนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติคนที่ลงปุ๊บ แล้วยังไม่ได้ทำการ configure user path เนี่ย มันจะไม่มี material ขึ้นมาให้นะ ให้เราทำการ configure user path ก่อน ลักษณะเดียวกันนะครับ มาที่ external file เลือก add แล้วก็ไปที่ที่มันเก็บไว้อยู่ก็คือตัวนี้นะ 3.2 เลือกที่ map แล้วก็ติ๊ก material สักตัวหนึ่งติ๊ก add subpart กด use part ถือเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ก็สำหรับ part นี้ก็คือในส่วนของ material library แล้วก็แถมทิปเกี่ยวกับตัว material สำเร็จรูปให้ใช้งานนะครับ สอนการลงแล้วก็สอนการใช้งาน โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ